ายกันนี้มัทุบุพาราชานิบอกขอตกลงไม่ลำเตียนมาสุมาคาลาวะ ส่วนตัวแห่งเราเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเช่าเป็นตัวเจนี้เป็นเจ้าเดหลี ฝ่ายภาษาบาลีพระเจ้าไว้ว่าสัพพิติโยสัพพะโลโกมินาสันตุวะตุนตะไลโยสุขีติขายุโข อาภวะอาภวาตานาสีวินิจังโยจัตตาโลธรรมาอายุวันโนสุขังพลัง ความหนึ่งเรา
สาธุ
เอาละเอาละดีก็ดีละโต๊ะ
เลี้ยงขวามือมีเลถีเกจะเต็มกา มือมีเลถีเกกล้าขายของมือขึ้น ขอมันมีไปตั้งใดก็ได้ สัพพิติโยสัพพะโลโกมินาสันตุวะตุนตะไลโยสุขีติขายุโข อาภวะอาภวะตานาสีสีริจัง โลจัตตาโลธรรมาอายุวันโนสุขังปลัง พุทโธพุทธังหักษาธัมโมธัมมังหักษาสังโฆสังฆังหักษา พุทโธพุทธังอะระหังธัมโมธัมมังอะระหังสังโฆสังฆังอะระหัง พุทโธพุทธังกันหะธัมโมธัมมังกันหะ สังโฆสังฆังกันหะ อายุวันโนสุขังปลัง พระ พุทโธพุทธังหักษาธัมโมธัมมังหักษาสังโฆสังฆังหักษา พุทโธพุทธัง หักษาธัมโมธัมมังหักษาสังโฆสังฆังหักษาพุทโธพุทธังกันติกังโมธัมมังกันติสังโฆสังฆังกันติ
อ่ะเริ่ม
พุทโธเมสรนังอานังนาติ ธัมโมเมสรนังอานังนาติสังโฆเมสรนังอานังนาติ ยะกะ
อันนี้คาถาอย่าง
เป็นคาถายังโม
โอ้
เป็นกำแพงไผ่นี่
กำแพงไพ่ป้องกันอันตรายอีอะ
อืม ก็ไปนอนป่านอนเมียงไอ้เปิดกับเจ้าเดี๋ยวนี้นะ
เออ
ไปนอนเขาขี้เขาป่วยอ่ะ
กระแจเนี่ย
ก็ได้เปิ่นสอนเฮ้อพุทธยินสอนเฮ้อ
เออ
เป็นคาถาเจ้าศีลธรรม